สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ช่างยศจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ ที่ท่าน้ำวัดกำแพงบางจากนะครับ ตำบลปากคลอง อำเภอภาษีเจริญ จังหวัดนครหลวงนะครับผม นะครับ จังหวัดนครหลวงอยู่ที่กรุงเทพนะพี่น้องครับ แต่ก่อนจะขึ้นจังหวัดนครหลวงนะครับ วัดกำแพงบางจากแต่ก่อนขึ้นจังหวัดนครหลวงตำบลปากคลองอำเภอภาษีเจริญ จังหวัดนครหลวงนะครับ ผมเพิ่งได้ยินได้เห็นนะครับพี่น้อง ถ้า ไม่มาผมไม่รู้นะครับว่าจังหวัดนครหลวงมีนะพี่น้อง อำเภอปากน้ำจังหวัดนครหลวง ตำบลปากน้ำอำเภอภาษีเจริญจังหวัดนครหลวงทุกวันนี้ก็เป็นเขตภาษีเจริญนะครับ พี่น้องเป็นเขตภาษีเจริญนะครับ ทีแรกผมอ่านผมไม่ได้เชื่อใจว่า เฮ้ยผมเรียนมามันไม่มีนะพี่น้อง จังหวัดนครหลวงเนี่ยเพิ่งเห็นนี่แหละครับผมนะครับครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน จังหวัดนครหลวงนะครับที่ก็มาชมเรือนะครับ ที่ท่าน้ำ วัดกำแพงบางจากนะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศก็ นี่คือคลองบางกอกใหญ่นะพี่น้องคลองบางกอกใหญ่ นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะ ไปตามน้ำตามคลองนี่แหละพี่น้องคลองบางกอกใหญ่เรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ชีวิตนักท่องเที่ยวก็อย่างนี้แหละครับพี่น้องไปเรื่อยๆมีความสุขบ้างทุกข์บ้าง ทุกข์ด้วยเขาว่านะครับพี่น้องโดนน้ำไม่สวยอย่างเงี้ย อาจจะตกหลุมอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยพี่น้องนะ ทุกอย่างนะครับ เจอมาหมดแล้วนะโดนสุนัขไล่ก็มีนะครับพี่น้องนะ เดินไปเรื่อยๆโดนสุนัขไล่ก็มีนะครับบางทีก็ตกเรือบ้าง นะครับไม่ได้ว่าใครนะบางทีมันก็มีเหมือนกันนะครับ ตกเรือ ตกเรือก็คือมาเรือไม่ทันนั่นแหละเหมือนกันกับตกรถนั่นแหละครับพี่น้อง ตกรถก็คือมาเรือไม่ตกมาเรือไม่ทันรถเอ้ยไม่ใช่ มาไม่ทันรถนะฮะมาไม่ตกเรือเขาเรียกว่าตกรถนะครับ ผมถ้าตกเรือมาไม่ทันเรือเขาเรียกว่าตกเรือนะฮะ เพราะอะไรเพราะมัวแต่ดูวิวสวยๆนะครับลืมเลย นะครับว่า ตัวเองตกเรือ นะครับ ก็ต้องนั่งรถไปกลับเป็นเดิมนะพี่น้อง นะครับ ไปไม่ทันเพื่อนนะครับพี่น้องครับ ก็นี่คือบรรยากาศนะครับ ที่วัด ท่าน้ำวัดกำแพงนะครับบางจากนะครับผม นะครับ เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับผม หรืออีกอย่างหนึ่งนะว่า วัดกำแพงตำบลปากคลองอำเภอภาษีเจริญ จังหวัด นครหลวงนะครับผม นะครับ เนี่ยครับปลาเยอะเลยนะครับท่าเรือนะครับพี่น้องปลาเพียบ นะครับปลาเยอะนะครับ นี่ก็ท่าเรือ วัดกำแพงบางจากนะครับพี่น้อง ปลาเยอะแยะเลยนะครับปลาสวายนี่ครับซื้อปลา